บางครั้งชีวิตในเมืองเต็มไปด้วยมลภาวะ แสงแดดแรง และความเครียดรอบตัวที่ทำให้เราหมดพลัง แต่ไลโคปีนเป็นชื่อที่เรามักเห็นในผลไม้หรือผักสีแดงส้ม หลายคนบอกว่า นี่แหละคือพลังธรรมชาติเล็ก ๆ ที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดใสจากภายใน เริ่มจากเลือกกินผลไม้และผักให้หลากสี เติมของสดของหวานเล็กน้อยระหว่างวัน เพื่อความสดชื่น ดื่มน้ำให้พอ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วขยับร่างกายบ้าง และถ้าอยากเพิ่มความสดชื่นแบบธรรมชาติ ลองแบล็คเบอร์รี่สดจาก I AM BERRY รสหวานอมเปรี้ยว กินง่าย สดชื่น เป็นของว่างที่ไม่หนักท้อง และเติมสีสันให้วันธรรมดาดูสดใสขึ้น เพราะสุขภาพดีเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำให้ตัวเองในทุกวัน
แบล็คเบอร์รี่สุดพรีเมียมจาก I AM BERRY สดใหม่ ปลอดภัยทุกลูก ปราศจากสารเคมี 100% ใส่ใจในทุกขั้นตอน หอมหวาน เปรี้ยวพอดี สดชื่น กินง่าย ได้ประโยชน์เต็มๆ ปลูกโดยเกษตรกรไทย จากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน GAP รับรองว่าปลอดภัย มีคุณภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เก็บสดจากต้นส่งตรงถึงมือคุณ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ I AM BERRY